ใช้รุ่นนี้อยู่บ้าง เผื่อตกน้ำตกพื้น แกะยังไง แกะยังไง ฝาหลัง ไม่ยาก เผื่อตกน้ำตกพื้นจะได้แก้ไขได้ทาสีซีมาก่อน รุ่นนี้ออกแบบมาง่าย แต่ว่าสวยงาม ไม่ต้องใช้ลมร้อน ใหม่ๆก็จะเนียนปุ๊บ ก็จะหาไม่เจอ ครอบไว้เฉยๆนะครับแบบนี้ หาไม่ครอบไว้เฉยๆหาเหลี่ยมหามุมนี่ก็ได้ แกะนี่ก่อน ใช้เล็บตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ จะได้ยุบลงไปง่ายๆ นี่ ครอบไว้เฉยๆ นี่ เนี่ย เผื่อจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรก็รุ่นนี้ออกแบบมาให้ แกะสะดวกสบายอย่างง่ายได้ ใส่ก็ปึ๊บเข้าไป ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดมา ใส่ก็ปึ๊บ เปิดไม่ติดก็ลองถอดแบตใส่ขั้วใส่ไมค์ก็ได้ ลองดูก่อน แก้ไขเบื้องต้นดูก่อนนะ นี่ แต่ถ้าอยู่ในประกันก็ส่งเข้าประกันครับ เดี๋ยวดูวิธีแกะทีนึงปึ๊บ ถ้าแกะเองสติกเกอร์ตรงนี้อาจจะฉีกขาดได้